เรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับใกล้ชิดกับพี่น้องในคนไทยนะคะโดยเฉพาะทั่วโลกเลยโดยเฉพาะเรื่องของโรคแอนแทรกค่ะจะบอกว่าสถานการณ์โรคแอนแทรกปัจจุบันเนี่ยน่ากังวลแค่ไหนนะคะหลังพบผู้ติดเชื้อในไทยซึ่งโรคแอนแทรกนี้ถือว่าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่อาจจะสร้างความกังวลให้กับหลายท่านเพื่อทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเกี่ยวกับโรคนี้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นว่าเอ๊ะติดจากคนสู่คนได้ไหม
อืม อ่า
อันตรายเกิดขึ้นได้อย่างไร ตัวนำพาเชื้อคืออะไร สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคืออะไร วิธีสังเกตอาการที่จะเกิดขึ้น สังเกตได้อย่างไรว่า เอ๊ะ คุณเป็นโรคนี้แล้ว ต้องรักษาอย่างไรบ้าง
ถูกต้อง
วันนี้ค่ะ เราเชิญนะคะ นายแพทย์สัตวแพทย์ดร.สุภวิทย์ไตรวุฒานนท์ อาจารย์ประจำคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับเรียนถามคำถามแรกเลยครับที่หลายๆคนกังวลกันกลัวกันมีข่าวลือมากมายเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียด้วย
ค่ะ
โรคแอนแทรกตรงๆก่อนเลยคำถามแรกโรคแอนแทรกคือโรคอะไรครับท่านอาจารย์ครับ
โรคแอนแทรกซ์ครับก็เราสรุปอย่างนี้ครับเป็นโรคติดเชื้อนะครับแปลว่ามีเชื้อสาเหตุเนาะโดยตัวเชื้อสาเหตุนะครับเป็นตัวเชื้อแบคทีเรียครับชื่อว่า
อืม ครับ
Bacillus anthracis นะครับก็เป็นเชื้อแบคทีเรียที่
อืม
พบได้มีการเกิดโรคนี้หลายพื้นที่ในโลกนะครับแต่ว่าในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีความรุนแรงความทุกข์ของการเกิดโรคไม่เท่ากันครับอย่างในประเทศไทยก็เป็นอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า sporadic ครับหรือว่านานๆจะเกิดครั้งหนึ่งครับ
นานๆจะเกิดครั้งหนึ่งลักษณะของการติดต่อบ้างในส่วนนี้เนี่ยหลายคนกังวลใจว่าจะมีการติดจากคนสู่คนไหมสัตว์สู่คนหรือไม่อย่างไรลักษณะของการติดต่อเป็นยังไงครับอาจารย์ครับเรื่องนี้ครับ
ก็จริงๆโรคนี้ครับก็อย่างที่ผมคิดว่าทางสื่อหลายหลายที่ก็น่าจะได้เผยแพร่ไปแล้วก็คือโรคนี้ติดคนแล้วสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้เนาะ
อืม
แล้วอย่างในตัวของสัตว์นะครับก็เป็นลักษณะสัตว์ที่ไวต่อโรคนี้ก็จะเป็นโคกระบือแพะแกะนะครับซึ่งลักษณะก็ค่อนข้างรุนแรงหมายถึงว่าส่วนมากอาการที่เรามักเจอครับก็คือมีการตายฉับพลันนะครับดังนั้นเนี่ยโรคที่มันมีความรุนแรงสูงแบบนี้ก็จะค่อนข้างระบาดได้ยากนะครับโดยหน้าตา
อืม อืม
ค่ะ
ของการระบาดนะครับตัวลักษณะเฉพาะของโรคเลยก็คือว่าโรคนี้มีสิ่งที่เขาเรียกว่าสปอร์นะครับสปอร์ก็คือตอนที่แบคทีเรียเนี่ยตัวเขาอ่อนแอนะครับเจอสิ่งแวดล้อมก็เสียชีวิตได้ถ้าเกิดว่าเขาเจอ ได้สัมผัสกับอากาศปุ๊บครับเขาจะสร้างเป็นสปอร์คือเหมือนกับสร้างเกราะมาล้อมรอบตัวเอง
อืมอืม
นะครับ แล้วพอเขาฟอร์มเป็นสปอร์ปุ๊บเนี่ยเขาจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ทนทั้งอากาศทนทั้งเคมีทนทั้งยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยครับแล้วก็อยู่ในดินได้เป็น10
ค่ะ
อืม
ปีครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
เรียนถามแบบนี้เพื่ออธิบายให้กลุ่มพี่น้องประชาชนได้เข้าใจกันง่ายๆแบบนี้นะคะว่าการที่คนเราจะไปสัมผัสสปอร์ตรงนี้เราจะมีจุดที่จะไปผ่านจุดที่มันเป็นเรียกว่าสปอร์เนี่ยได้ส่วนไหนอย่างไรบ้างก็เป็นสัตว์ประเภทไหนเป็นจำพวกไหนและจะพบเจอในจุดไหนเนี่ยนี่ที่เป็นจุดที่เสี่ยง
ครับสปอร์เนี่ยสมมติว่าปกติอยู่ในสิ่งแวดล้อมเนาะส่วนมากเราจะเจอในดินครับคน
ค่ะ
อืม
ถ้าสัมผัสกับดินเนี่ยโอกาสเกิดจะค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าเราไม่ไวต่อโรคนี้นะครับส่วนมากที่ปกติเกิดก็คือโคกระบือเนี่ยหรือแพะแกะเนี่ยครับไปกินหญ้าในบริเวณที่มีสปอร์อยู่ซึ่งสปอร์ก็มักจะบูมขึ้นมาเกิดภัยธรรมชาติน้ำหลากดินถล่มมีการขุดหน้าดินแบบนี้ครับ
อืม อืม ครับ
เสร็จแล้วสัตว์ก็ได้รับเชื้อนะครับเสร็จแล้วสัตว์จะมีอาการตายฉับพลัน
อืม
โดยหลังจากนั้นตัวซากเนี่ยครับก็เกิดจากการที่ว่ามนุษย์เนี่ยเข้าไปสัมผัสกับซากมีการไปเปิดผ่าเพื่อนำไปบริโภคนะครับหรือว่าเปิดผ่าเพื่อพิสูจน์ซากทางสัตวแพทย์ก็ทำให้ได้รับสปอร์ได้จากนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดมีการนำเนื้อหรือหนังหรือขนพวกนี้ไปใช้ประโยชน์สปอร์ก็จะติดไปจากพวกนี้ได้ดังนั้นเนี่ยคนจะได้รับตัวสปอร์เนี่ยครับแล้วสามารถติดโรคได้เนี่ยจะได้รับจากกลุ่มของซากสัตว์เท่านั้นนะครับ
อื
ค่ะ
ม
ระยะการฟักตัวในการแพร่ระบาดหลังจากที่สัตว์เหล่านี้เนี่ยไปกินหญ้าที่มีเชื้อสปอร์เนี่ยค่ะระยะการแพร่เนี่ยอยู่ที่ระยะเวลากี่วันคะ
โดยเฉลี่ยทั่วไปประมาณ7วันก็คือประมาณ1สัปดาห์ครับ
อืม
แสดงว่าระหว่างนี้ระหว่าง7วันที่สัตว์ตัวนี้กินเข้าไปที่มีเชื้อสปอร์ยังไม่ตายแล้วคนเนี่ยเอาเนื้อสัตว์ไปทำเป็นอาหารก็มีสิทธิ์ที่ถ้าคนรับประทานเนื้อสัตว์ที่ติดเชื้อสปอร์ตรงนี้ไปก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับแต่ว่าในระยะช่วงที่เขาฟักตัวอยู่เนี่ยปริมาณเชื้อเขาไม่มากเนาะถ้าเกิดก็จะถ้าเกิดมีการนำไปเชือดหรือนำไปบริโภคในสัตว์ที่ยังไม่แสดงอาการนะครับโอกาสติดก็จะค่อนข้างน้อยครับส่วนมากที่เราเจอเลยก็เขารายงานกัน
อืม อืม
ทั้งระดับโลกเลยครับก็คือว่าหลังจากที่สัตว์ป่วยแล้วสัตว์ตายครับแต่อย่างนี้ครับก็คือสัตว์ที่ตายจากโรคแอนแทรกซ์เนี่ยหน้าตาก็คือไม่ปกตินะครับจะมีการบวมการอืดนะครับมีเลือดออกที่ทวารนะครับหมายถึงว่าออกจากตาออกจากจมูกนะครับแล้วก็ลักษณะเนื้อเนี่ยจะเป็นจ้ำเลือดเป็นเลือดเป็นเนื้อปนเลือดสีดำเข้มนะครับแล้วก็หน้าตาเนี่ยสองซากเนี่ยครับสามารถแยกจากสัตว์ที่ตายจากภาวะปกติหรือว่าตายจากอุบัติเหตุอื่นๆได้อย่างชัดเจนนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มีอีกหนึ่งกระแสค่ะคุณหมอคะเขากังวลกันโดยเฉพาะผู้ที่ชอบบริโภคเนื้อวัวเขากังวลนะว่าเอ๊ะช่วงเนี้ย
อืม จะไปซื้อปุ๊บแล้วเอ๊ยจะมีติดหรือเปล่าอืม
เรากินได้ไหมหรือเราไม่ควรกินหรือเราควรหลีกเลี่ยงหรือเราควรจะปรุงสุกอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆนะครับก็ไม่อยากให้กังวลครับเพราะว่า
อืม
จากรายงานของทางหน่วยงานราชการเนาะทั้งจากกรมปศุสัตว์และสาธารณสุขครับเรายังไม่เจอสัตว์ที่ป่วยในโลกนี้เลยครับในประเทศไทยเนาะในช่วงของการระบาดทางนี้ครับแล้วก็ตัวของสปอร์ที่เจอเนี่ยก็อยู่ในอุปกรณ์ทำกับข้าวพวกมีดพวกเขียงเนี่ยครับของผู้ที่ป่วยแล้วก็เสียชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
โอกาสที่มันจะเกิดการระบาดแพร่เป็นวงกว้างนะครับก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับก็ แนะนำว่าในการบริโภคเนื้อโคครับสามารถบริโภคได้ตามปกติไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าให้เลือกจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการบริโภคแบบพื้นบ้านนะครับที่ต้องมีการ
สดสด
ชำแหละสัตว์กินเองก็
อืม
แนะนำว่าถ้าไม่มั่นใจก็ให้ พยายามปรุงเป็นอาหารสุกครับเพราะว่าความร้อนก็สามารถทำลายสปอร์ได้บางส่วนแล้วก็ลดการเกิดโรคพวกนี้ได้ครับ
อืม
ความร้อนอุณหภูมิระดับที่เท่าไหร่ทำลายเชื้อโรคนี้ได้คะ
เขารายงานว่าก็คือระดับที่ 98 ถึง 100 องศาขึ้นไปอะครับก็สามารถ
อืม
ก็สามารถทำลายได้
ลดปริมาณเชื้อได้ครับผมใช่ครับ
ครับ
คุณ
ถามถึงภาพรวมบ้างสถานการณ์โรคแอนแทรกในประเทศไทยตอนนี้ปัจจุบันณเวลานี้เลยเป็นอย่างไรบ้างครับและมีพื้นที่ไหนที่เราจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษบ้างครับอาจารย์ครับ
อืม
ครับผมก็คือตัวของแอนแทรกครับถ้าเกิดการระบาดเนาะ มีการรายงานคนป่วยครั้งย้อนกลับไปครั้งที่แล้วครับประมาณปี 60 นะครับแล้วก็ถ้าเป็นคนเสียชีวิตเนี่ยย้อนไปประมาณช่วงปี 2530 เลยนะครับเพราะฉะนั้นโรคนี้เกิดไม่บ่อยนะครับแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ทางหน่วยงานราชการก็ทางสาธารณสุขเข้าไป จัดการเรื่องการกักโรคคนนะครับผู้กลุ่มเสี่ยงนะครับส่วนในกรมปศุสัตว์ก็ได้เข้าไปทำการฉีดยารักษานะครับในกลุ่มสัตว์ที่เสี่ยงป่วยนะครับแล้วก็
ครับ
ทำวัคซีนบริเวณโดยรอบแล้วครับดังนั้นเนี่ยจริงๆเรียกว่าไม่ต้องกังวลที่โรคจะแพร่กระจายไปยังจุดอื่นเลยนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็เน้นเรื่องของการสื่อสารความรู้ความเข้าใจในการที่บริโภคไม่บริโภคสัตว์ที่ป่วยหรือตายนะครับ
อืม
ในประชาชนอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกว่าครับ
ค่ะคุณหมออยากให้ย้ำอีกสักนิดหนึ่งว่าเชื้อนี้ไม่ติดจากคนสู่คนไม่ติดจากสัตว์สู่สัตว์ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับมาไม่ติดจากคนสู่คนนะครับและไม่ติดจากสัตว์สู่สัตว์เลยก็ต้องสัตว์ได้รับสปอร์แล้วก็ตายแล้วคนเข้าไปสัมผัสเท่านั้นถึงติด
อืม
อืม
นะครับ
หรือว่าก็ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราบริโภคเนื้อมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ไม่มีโอกาสที่จะติดโรคนี้เลยครับ
อืม
ค่ะอีกกรณีหนึ่งค่ะคุณหมอคืออันนี้ถามแทนพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเล็กๆที่ชอบพาลูกเนี่ยไปสวนสัตว์นะคะไปคาเฟ่ที่มีการให้อาหารสัตว์ก็ดีตรงนั้นต้องระมัดระวังกันแค่ไหนอย่างไรหรือว่ามันอันตรายแค่ไหนที่ต้องเฝ้าระวังอะคะ
ครับ
ถ้าเป็นในส่วนของแอนแทรกนะครับก็ ไม่มีโอกาสเสี่ยงน้อยมากนะครับเพราะว่าอย่างตัวของแอนแทรกเนี่ยถ้าเราจะติดนะครับต้องสัมผัสกับสปอร์เท่านั้นซึ่งสปอร์เนี่ยเขาจะออกมาตอนที่สัตว์ตายนะครับไม่ว่าจะเป็นออกมากับเลือดที่ออกมาจากตามรูทวารจมูกทางปากอย่างเงี้ยครับหรือว่ามี
อืม อืม
ค่ะ
การเสียชีวิตแล้วไปผ่านพิสูจน์ซากนะครับดังนั้นถ้ายังเป็นสัตว์มีชีวิตเนี่ยก็บอกว่าโอกาสต่ำมากๆนะครับที่จะเกิดนะครับ
อืมครับแล้วแนะนำวิธีการในการที่พี่น้องประชาชนดูรายการอยู่ตอนนี้ควรจะมีวิธีการในการป้องกันตัวเองจากโรคแอนแทรกซ์อย่างไรบ้างครับ
นะครับก็ย้อนกลับไปนะครับก็คือเรื่องของ การเลือกบริโภคเนื้อนะครับที่มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับซึ่งปัจจุบันก็มีตัวของมาตรฐานต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นระดับ สากลหรือระดับชุมชนนะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสัตว์ที่เราบริโภคเนี่ยไม่ได้มาจากสัตว์ที่ป่วยหรือสัตว์ที่เสียชีวิตนะครับอันนี้ก็คือ
อืม
อืม
ข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือเรื่องหน้าตาของโรคแอนแทรกซ์ที่เกิดในคนนะครับ จริงๆก็ลอง search ดูก็ได้ก็คือหน้าตาจะเหมือนรอยบุหรี่จี้นะครับในบริเวณส่วนที่เราไปสัมผัสกับเนื้อนะครับ
ค่ะ คล้ำๆดำๆหน่อยใช่ไหมคะ
อืม
ถูกต้องครับซึ่งถ้าเกิดโรคพวกนี้ถ้าเห็นอาการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็สามารถไปหาคุณหมอแล้วก็เป็นโรคที่รักษาได้นะครับแต่ว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับก็คืออาการเกิดหลายวันแล้วค่อยไปหาคุณหมอก็เลยรักษาไม่ทันนะครับเรื่องความรู้ความเข้าใจผมคิดว่าสำคัญ
ก็ ค่ะ ค่ะก็คือต้องพูดแบบนี้ว่าถ้าเรารู้ตั้งแต่วันแรกที่เราติดเชื้อเข้ามาแล้วสามารถมีโอกาสที่จะรักษาหายได้
อืม
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วยิ่งการวินิจฉัยก็คือไม่ได้ทำยากเลยแค่เก็บตัวอย่างจากแผลเราเนี้ยไปย้อมสีครับแล้วก็คุณหมอที่โรงพยาบาลสามารถรู้ผลได้เลยภายใน1วันนะครับก็อยากให้ถ้าเกิดใครมีเรื่องกังวลก็ให้ติดต่อไปทางโรงพยาบาลไปหาหมอได้เลยครับผม
อืม อืม
ค่ะจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เสพสื่อเข้าไปรับข้อมูลข่าวสารเข้าไปเยอะๆเกิดความวิตกกังวลมากๆเลยคุณหมอแล้วเขาก็กลัวว่าความเสี่ยงเนี้ยเรื่องของการเป็นโรคแอนแทรกซ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันจะแพร่ระบาดไปมากน้อยแค่ไหนหรือว่าความเสี่ยงประเทศไทยเนี่ยคุณหมอประเมินไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ อืม
ก็ใช้คำว่าต่างมากๆแล้วกันครับเพราะอย่างที่บอกเนาะการแพร่กระจายของโรคนี้มันไม่ได้แพร่ได้ง่ายนะครับไม่มีการติดทั้งจากสัตว์สู่สัตว์แล้วก็จากคนสู่คนนะครับติดต่อกันทางซากเท่านั้นนะครับดังนั้นปกติหน้าตาของการระบาดของโรคนี้เวลาเขาเจอกันก็คือจะบึ้มขึ้นมาที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็จบไป
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดในประเทศที่มีสุขอนามัยในการบริโภคเนื้อสัตว์ดีครับก็จะมีโอกาสที่จะแพร่กระจายเข้าสู่คนได้ในวงแคบๆเท่านั้น
ครับ
อื
ครับ
นะครับ
ม
ถามเผื่อพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์กันบ้างกรณีที่มีการจะต้องกำจัดซากสัตว์ที่ตายนะครับด้วยโรคแอนแทรกซ์เนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรที่ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเลยครับจริงๆโดยรวมๆเนาะถ้าเกิดมีสัตว์ตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับหรือสัตว์ป่วยก็คือไม่ควรนำไปบริโภค
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วอันที่สองก็คือถ้าเกิดมีสัตว์ตายเนี่ยสิ่งที่เราจะพอสังเกตเห็นได้เลยว่าเป็นโรคแอนแทรกซ์ครับก็คือสัตว์จะตัวบวม
อืม
เน่านะครับแล้วก็ไม่แข็งนะครับแล้วก็จะมีเลือดไหลออกทางทวารอวัยวะเพศก้นตาจมูกปากนะครับ
อืม
แบบนี้นะครับแล้วก็ข้อสำคัญของโรคแอนแทรกซ์คือห้ามผ่าพิสูจน์ซากเด็ดขาดไม่ว่าจะผ่าไปบริโภคหรือผ่าเพื่อดูอวัยวะภายในนะครับ
อ๋อ
เพราะว่า
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่าปุ๊บเนี่ยจะมีการเกิดสปอร์ครับ
ค่ะ
อา ห้ามผ่า
อ๋อเพราะว่าสปอร์เนี่ยจะผ่านการติดได้ผ่านทางอากาศได้ไหมหรือผ่านทางไหนได้คะ
สัมผัสเท่านั้นครับ
สัมผัสอย่างเดียวนะคะแต่ว่าข้อควรระวังก็คือถ้ากรณีที่ไปสัมผัสโดนเราใส่ถุงมือไว้ก็มีโอกาสที่จะป้องกันได้ส่วนหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ต้องครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ในการจัดการกับซากที่เป็นโรคเนี่ยครับทางเจ้าหน้าที่ทางราชการก็ต้องใส่ชุดถุงชุดป้องกันนะครับเหมือนชุด PPE ครับเข้าไปเพื่อทำการจัดการซากเนาะแล้วก็สมมุติเจอซากปุ๊บถ้าแจ้งหน่วยงานราชการนะครับแล้วสงสัยว่าเป็นโรคนี้ครับเขาจะทำการขุดหลุมเนาะลึกประมาณ 3-4 เมตรนะครับแล้วก็ฝังกลบ
อืม
จากนั้นก็ ปิดหน้าดินก็คือนำดินจากบริเวณอื่นนะครับมาถมนะครับเพื่อป้องกันสปอร์ที่มันอาจจะเลอะอยู่ตรงที่สัตว์ตายครับไม่ให้ระบาดต่อไปนะครับเสร็จแล้วก็ยาฆ่าเชื้อที่นิยมใช้กันก็จะเป็นโซดาไฟครับเข้มข้นประมาณ
อืม
10% นะครับโรยที่บริเวณพื้นที่ที่สัตว์ต้องสงสัยเสียชีวิตนะครับวิธีการกำจัดซากก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเชื้อจะสลายไปในระยะเวลาเท่าไหร่คะเวลาเราทำลายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่โซดาไฟเข้าไป
จริงๆถ้าเกิดตัวของเชื้อครับสัมผัสกับตัวโซดาไฟที่ pH เป็นด่างมากๆเนี่ยก็สามารถสลายได้เลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับมันก็มีโอกาสที่ เชื้อก็จะอยู่ในซากเนาะแล้วก็ ปนเปื้อนอยู่ในดินชั้นลึกๆลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคนี้ก็เลยเป็นลักษณะที่อย่างที่บอกว่าเป็น sporadic ก็คืออยู่ๆมันจะมามันก็มาครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
และท้ายที่สุดนี้ครับอยากให้อาจารย์แนะนำกับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งประชาชนก่อนเลยที่มีความกังวลใจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทำอย่างไรกับเรื่องนี้และที่สำคัญคือพี่น้องเกษตรกรด้วยในการป้องกันและก็รับมือกับโรคแอนแทรกซ์นี้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ก็คือจริงๆเราบอกอย่างนี้ครับผลกระทบของแอนแทรกซ์ครับจริงๆในรอบนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความตื่นตระหนกนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเรา ลองสอบถามกับทางเกษตรกรนะครับช่วงนี้เรื่องสภาวะการตลาดแล้วก็ราคาของคนนี้ก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับแล้วพอมาเกิดโรคซ้ำอีกเนี่ยก็เกิดการระแวงเนาะแล้วก็เกิดการลดการบริโภคเป็นวงกว้างนะครับก็ก่อปัญหาแต่อย่างที่บอกนะครับโรคนี้หนึ่งไม่ติดจากคนสู่คนเนาะดังนั้นเรา
อืม
อืม
ตัดเรื่องนี้ความกลัวเรื่องนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
อันที่สองไม่ติดจากสัตว์สู่สัตว์นะครับแล้วก็ทางราชการก็มีการทำวัคซีนทำนู่นทำนี่ซึ่งแล้วก็งดการเคลื่อนย้ายครับซึ่งก็สามารถควบคุมโอกาสที่มันจะเกิดการระบาดได้นะครับอันที่สามก็คือว่า เราก็คือให้เลือกบริโภคครับเนื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็อนาคตนะครับคิดว่าทางหน่วยงานราชการก็น่าจะต้องมีเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกรนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนี้ ทั้งหน้าตาของการระบาดมาตรการที่หน่วยงานราชการได้ลงไปปฏิบัติงานเนาะก็ถือว่าไม่น่าห่วงครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนคือไม่ต้องกลัวนะครับบริโภคเนื้อได้อย่างที่เต็มที่เลยเท่าที่อยากจะบริโภคเลยแต่ขอให้เลือกจากแหล่งที่เชื่อถือได้
อืม อืม
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะนายแพทย์สัตวแพทย์ดร.สุภวิทย์ไตรวุฒานนท์อาจารย์ประจำคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ยืนยันชัดเจนแล้วนะคะว่า
คลายความกังวลเลยนะ
ใช่เพราะว่าหลายคนก็กังวลเพราะว่าโดยพื้นฐานฝนเป็นคนรับประทานเนื้อ
ใช่ ทานเนื้อด้วยใช่ไหมครับ
ช่วงนี้งดเว้นพอฟังคุณหมอแล้วก็คลายความกังวลแล้วเพราะคุณหมอบอกว่าเลือกรับประทานในแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ปรุงสุกอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ98องศาเซลเซียสก็ทำลายเชื้อนะคะก็สามารถที่จะปลอดภัยห่างจากโรคและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเชื้อนี้เนี่ยติดผ่านจากสปอร์ที่พบในซากสัตว์นะคะที่ติดเชื้อแล้วก็ตายลงเท่านั้น
ครับ อืม อืม ใช่ครับ
นะคะและไม่ติดจากคนสู่คนไม่ติดจากสัตว์สู่สัตว์
ใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือให้องค์ความรู้นะครับกับพี่น้องเกษตรกรอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องคุณผู้ชมสามารถติดตามได้จากกรมประชาสัมพันธ์ด้วยเพราะบางทีไปเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ก็มีการแชร์ข่าวปลอมกันทำให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นห่วงเกษตรกรด้วยผู้เลี้ยงเนื้อวัวต่างๆราคาก็มีปัญหาอยู่ในบางส่วน
ค่ะ ตอนนี้ราคา ใช
และพอ่มาเจอโรคระบาดแอนแทรกเข้าไปอีกก็เป็นการซ้ำเติมพี่น้องที่เลี้ยงโคอีกต่างหากด้วยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งจะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ความเสี่ยงน้อยมากเลยแหละเนื่องจากว่าแอนแทรกเนี่ยระบาดจากซากสัตว์เท่านั้นและยังไม่พบการตายผิดสังเกตในพื้นที่ด้วยนะไม่พบเชื้อในสัตว์แล้วก็ไม่มีการติดต่ออย่างที่บอกไป
อืม อืม ครับ นี่
คนสู่คนสัตว์สู่สัตว์ยังไม่พบ
ใช่นะครับไม่ฉะนั้นก็ต้องไม่กังวลใจนะฮะหลายคนที่กังวลใจอยู่จะได้คลี่คลายความกังวลแล้วก็บริโภคแบบสุกนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะต้องปรุงสุกแบบซกเล็กดิบๆไม่เอา
ไม่เอา <laughs> พูดพร้อมกันเลยเพราะว่ามันอันตรายมากคุณผู้ชมยังมีเชื้อโรคอื่นๆอีกถ้าเราทานแบบดิบๆเนาะ
ใช่ค่ะ